คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่งาน BAV High End Show ประจำปี 2022 นะครับ งานนี้เป็นงานที่ 2 แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ และงาน BAV Hi-End Show ครั้งนี้นะคะ เราอยู่ที่ชั้น 9 นะคะ ซึ่งงานของเราจะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ แต่ตอนนี้เรามาที่ชั้น 9 ก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับสวัสดีครับพี่อาทิตย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดย
ชั้นนี้มีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ
จ้ะ
ชั้นนี้ก็
ต้องเข้ามาที่นี่ก่อนเลยเหรอ
เป็น ห้องใหญ่เรียกว่าห้องใหญ่เป็นโถง
โอ้ ห้อง
ไม่เรียกห้อง
แล้วกันครับ
โถง
ไม่ได้ เรียกว่าโถงเพราะว่า
เรียกว่าโถงครับ
โถง
ปกตินะเนี่ยทุก ทุกๆผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีห้องจัดโชว์เป็นของตัวเอง
ค่ะ อ่า
แต่ว่าโถงของ
ค่ะ
Archer และ Sunmaster นี้ทำไมถึงเลือกบริเวณนี้ครับ
เนื่องจากว่าเราต้องการนะครับที่จะเปิดตัวลำโพง
ครับ
Archer
ครับ
ค่ะ
นะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่เรามี
แมทชิ่งกันเหรอ
ลายใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็โชว์วันนี้ครบทุกลายผลิตภัณฑ์เลย
โอ้โ
นะครับใน
เอ๊ะแต่ปกติผม
ห
ครับ
ติดตาม Sunmaster ทางช่องFacebook ใช่ไหมมี Facebook อยู่ใช่ไหมครับ
Facebook ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
พี่จะผลิตพวกปลั๊ก
ใช่ครับใช่ครับ
รางชั้นวางซึ่งก็อยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมครับอันนี้ก็คือปลั๊กของพี่
ใช่ครับใช่ครับ นี่คือ Power Amp Sunmaster แล้วก็ปลั๊กราง
อ๋อมาอ๋อ
ชั้นวางอุปกรณ์
อืม
ตัวนี้
ต่างๆ ใช่ครับ
Power Amp พี่ก็มีด้วยเหมือนกัน
นี่คือ Power Amp ครับ
โอเค งั้นสเปคของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็คือรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปณปัจจุบัน ถ้าเราไม่นับตัวเมื่อกลางปีที่ระดับ
ค่ะ
Ultimate Amp อันนั้น 5,000 วัตต์ ตัวนี้อยู่ที่
อ่า
1,500 วัตต์ต่อข้าง
โหเบาลงมาเยอะแต่ว่า
เบาลงมาเยอะ ครับ
ตัวเขาไม่ได้รู้สึกว่าเล็กลงแต่ไงแต่เมื่อกี้น้องโปรเช่แอบสงสัยว่าเอ๊ะพี่นี่มันไอรอนแมนหรือเปล่า
สีมันไอรอนแมนไง ก็เลยถามว่าเอ๊ะ
<laughs>
นี่มันสีไอรอนแมนหรือเปล่า
ครับก็เลยเราแบบว่าผมชอบอะไรที่มันมีสีสันแปลกใหม่
ครับ
ก็จะมีอย่างตัว standard เป็นสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็มีสีทองกับสีแดง
ค่ะ
แล้วก็ส่วนตรงนู้นนะครับเป็นสีดำกับสีออกทองแดงนะครับ
อ๋อ อันนี้เป็นซีรีส์คนละซีรีส์กัน
คนละซีรีส์กันครับ ตัวนี้เป็น monoblock ส่วน
อืม
2 ตัวโน้นที่อยู่ด้านโน้นกับด้านบนเป็นตัวสเตอริโอเหมือนกัน
เยอะแยะเต็มไป
แค่
อ๋อ
หมดเลย
ต่างสีเท่านั้นเองครับ
ต่างสีแต่เป็น2 channel ตัวนี้เป็น
อืม
mono ก็ 1 ช่องตรงนั้น 2 ช่องในราคา
ใช่ครับใช่
250,000 เหลือแค่150,000
ตัวนั้น 600,000 บาทครับ
600,000 อ้าว แล้ว 150,000คือ
ฮะ
ตอนนั้นเป็นราคาชั้นวางครับ
อะไรล่ะพี่ โอ้โห
เขาเขียนตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ เอาไว้ว่าชั้นวาง
เหมือนเขาหลอกเรา
ครับ
เหมือนเขาหลอกเราให้เราเดินเข้ามาของถูก
<laughs>
ครับ
จังเลย จริงๆ ชั้นวางนะคุณผู้ชมนะ โอเค
ค่ะ
ตอนนี้ Archer เนี่ยมา X กับ Sunmaster ได้ยังไง
ก็คือเราเป็นงานนี้ก็เป็น partner กัน
ครับ
จอยกันระหว่าง
ค่ะ
ตัวลำโพง แล้วก็ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือPower Amp นะครับ
อ่
อ๋อ
ซึ่งเราจะทำให้เห็นว่าเราก็สามารถจับคู่กับลำโพง
า
อะไรก็ได้ แอมอะไรก็ได้ที่อยู่ในระดับมาตรฐานเดียวกันนะครับสามารถที่จะเล่นด้วยกันได้ทั้งหมดเลย
ครับ
ก็คือ matching กันได้
ครับ matching กันได้ครับ
ใช่
matching กัน
อืม
เดี๋ยวให้น้องปอเช่พาไปดูด้านคำลำโพงดีกว่านะ
ได้ครับ
แน่นอนถ้าในเรื่องของลำโพงนะคะ
ครับ
ก็เรามาดูตรงที่สองคู่นี้
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Usher ตัวที่ใหญ่สุดเป็น Grand Tower
Grand Tower
เพราะว่ามันเด่นมากๆใช
ใหญ่มากครับแล้วก็
่
อีก 3 รุ่นก็เพิ่งออกใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
มีมาโชว์ในงานนี้ครั้งแรกด้วยในประเทศไทยครับผม
ครับผม ครับผม ตอนนี้ตัว Grand นี่เราใช้ตัวไหนขับตัวไหนเปิดโชว์อยู่เอางี้ก่อนดีกว่า
ตอนที่เปิดโชว์วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวคู่ด้านใน
ครับ คู่ด้านใน
คู่ที่ 2 ด้านใน
คู่ที่ 2 ด้าน
คู่
นะครับ
ที่สองด้านในก็คือเปิดโชว์อยู่
ในก็คือ
ใช่ครับใช่ครับ
คือเอาอยู่ใช่ไหมในโถงแบบนี้คือเอาอยู่เลย
สบายมากครับสบายมากเลย
โอ
นั่นสิปก้ติเขาจะใช้ห้องเนี่ยเพื่อ
ครับผม
ใช
เขาที่จะแบ่บ control เสียงแล้วก็การจูน
control
ครับ
เสียงให้มันได้
อืม
ครับ
ในระดับมาตรฐานแต่
ใช
ใช่ครั่บ
พี่ใช้ Open Air เปิดกันเลยทีเดียว
สบายมากครับ
อยากโชว์
คุมได้หมดเลยทั้งห้องครับ
นะครับ
ถ้าอย่างตัวใหญ่นี้ก็เต็มเลยเต็มเลย
อืมค่ะแล้วถ้าตัวใหญ่
ตัวนี้ได้เต็มเลย
เต็มแน่นอนครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เปิดโชว์ที่ชื่อรุ่นอะไรนะฮะ
ตัวที่โชว์อยู่จะเป็นรุ่น เดี๋ยว <laughs>
เป็น Diamond DMD
ครับเป็น Twitter Diamond รุ่นใหม่แต่เดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ
ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเรียงกันเยอะมากครับ
ไม่เป็นไรครับของเยอะผมเข้าใจฮะของ
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่
ครับ
อันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นของ
อาทิตย์จะ
Archer กับพี่อาจจะจำไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้พี่จำได้ไหมของอะไร
ใช่
จำได้จำได้อันนี้ของเราเองจำได้
โอเคพี่ถ้าพี่จำอันนี้ไม่ได้นี่ผมไม่สัมภาษณ์ต่อแล้วนะ
ครับเพราะผมจำได้จะรุ่นใหญ่แล้วก็รุ่น2รุ่นนี้ 802
อ๋อ
เอาจัดมาเลยดีกว่า
กับ 801 ครับ
โอเค
แล้วด้านในนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของอะไรครับ
ตัวนี้เป็น เราอาศัย partner ร่วมกันนะครับก็จะมีตัว
ครับ
Audia นะครับ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะ
เป็นซีดี
อาศัยหยิบยืมมานะครับหยิบยืมมานะครับ
หยิบยืมมานะครับ เดี๋ยว
อืม
ก็มี
งานมันจะไม่ครบเนอะ
ใช่ครับก็จะมีพวก Pre VTL ของ partner กันแล้วก็มี
ครับผม
ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเป็นสินค้าที่เรียกว่าหาฟังยากมาก
อ่า
เป็นงาน
อืม
handmade จากอเมริกา
โอเค
ก็คือยกมาให้ฟังอืม
ทุกอย่าง ใช่ใช่ครับมีอะไรแปลกๆเยอะห้องเนี้ยครับ
เห็นพี่อาทิตย์นี่ถือใบนี้แบบมั่นใจมากจนจะขยำใบนี้อยู่แล้วนะครับ อยากให้พี่อยากจะพูดเรื่องราคาใช่ไหมอ่ะพี่อาทิตย์
พี่อาทิตย์จะขายของ ใช่
ก
ส่งเสริมการขายได้เลยครับ
็Usher นะครับผมไอตัวเด่นๆเลยตัวใหญ่ๆเนี่ย
เอานี่เลย
ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ท่วมหัวเงี้ยนะครับ
ตึกใบหยกเราเนี่ย
อ่า
ราคาแค่ล้านกลางๆล้านห้า
แกรน ราคาแค่
ใช่
แค่
ล้านกลาง
ใช่ใช่
ร้านกลาง
กลาง
ปกติเราจะเห็นลำโพงไซส์ขนาดเนี้ยอย่าง
โอเค
ๆโอ้ยมันวิ่งทะลุไปอยู่แล้วอืม
น้อยก็ 3-4ล้านละ ครับ
ครับผม3-4 ล้านนะ
อันนี้ล้านกลางๆเราก็สัมผัสได้ละ
ครับผม
นะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมาก็6-7 แสน8 แสนไล่กันลงมา
ก็ไล่
6-7 แสน
ก็
ระดับ
8 แสน
ไล่ลงมาใช่ครับใช่ครับ
ราคาตามขนาดไป
โอเค
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ในฝั่งของ Sunmaster บ้าง Sunmaster นี่มาจากชื่อพี่หรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ใช่เลยครับ
ใช่เลยใช่ไหม
อาทิตย์ก็ sun เลยครับ
และเป็นคนชอบสีสัน อยู่แล้วด้วย
<laughs> ร้อนแรงร้อนแรง
ชอบสีสันเป็นคนชอบสีสัน
ใช่เลยนะครับ ตัวนี้สเปคของเขาเท่าไหร่นะ 1,500 วัตต์
ตัวนี้1,500 วัตต์
1,500วัตต์
แล้วครั้งที่แล้ว 5,000 วัตต์หายไปไหน
1,500 วัตต์ 5,000 วัตต์ตัวนั้นเป็น Ultimate
Ultimate
Custom สั่งสร้างแล้วก็เราก็ส่งลูกค้าไปแล้ว
อ๋อคือเราจะต้องสั่ง
ใช่ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ของพี่ต้องสั่งไหม
ต้องสั่งต้องสั่ง
ต้องสั่งเท่านั้นแหละ
ต้องสั่ง
ใช้คำว่าขายไปแล้วด้วย
ขายไปแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าสเปคแบบนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็
ครับ
ไม่เกิน3เดือน
ไม่เกิน 3
ไม่เกิน
ไม่เกิน
เดือน
3 เดือนครับแล้วก็ได้ของที่เป็นเขาเรียกว่า
สาม
Special Product สำหรับ Customer นั้นๆเลย
อืม
ครับผม
ก็คือ custom make อืม
สำหรับ ลูกค้าเลยใช่เลยครับใช่เลยครับ
อะไรเราได้ความรู้จักกับ
ค่ะ
Archer แล้วก็ Sunmaster พอสมควรนะ วันนี้เป็นวันเสาร์และพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์
ค่ะ
วันเสาร์ที่เป็นวันหยุดและคาด
อืม
ครับ
ว่าคนก็น่าอยากมีความสนใจในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้และ
ครับครับ
ค่ะ
รบกวนพี่อาทิตย์ช่วยฝากร้านหน่อยนะครับ
ครับก็เมื่อวานก็แน่นแน่นพอสมควรเลยละ
ครับผม
วันนี้ก็อยากจะให้มานะครับเชิญชวนกันมา
อืม
ครับ
ที่งานนะครับ BAV เดินทางสะดวกนะครับที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็มีเครื่องเสียง ผมว่าน่าจะเป็นการรวมเครื่องเสียงที่มากที่สุด
ครับ
ในประเทศไทยครั้งหนึ่งเลย
งานนี้ดีอยู่แล้ว
นะครับ ดีมากๆ
โอ
แล้วก็เราจะได้เห็นเครื่องเสียงแปลก
้
ครับ
ๆ เรียกว่าเป็นกำไรแล้วกัน
ค่ะ
เป็นกำไรของคนที่เข้ามาชมนะครับ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าเครื่องเสียงระดับพวกนี้หรือการรวมตัวกันของงานที่เราจะได้เห็นภายในวันสองวันครั้งเดียวเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมว่าเป็นอะไรที่ยากมาก นะครับ แล้วก็ไม่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกล
ใช่ไหม
บางทีเดินทางไปต่างประเทศเราก็ไม่ได้ฟัง
อ่า
มันเป็นจังหวะที่บางวันห้องนั้นอาจจะเปิดหรือไม่เปิดเขามีเป็น
ครับ
ค่ะ
รอบๆ
ครับ
อืม
แต่ประเทศไทยเราฟรีตลอด
นี่
standby ตลอดผมว่าเป็นอะไรที่แบบว่า
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดจริงๆห้ามพลาดจริงๆครับ
เรียกแขก
ค่ะ
ห้ามพลาด
ได้เก่งกว่าตัวพิธีกรอีกนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่อาทิตย์นะครับ Usher Sunmaster ครับ
นะครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
นี่ครับสวัสดีครับพี่